แฮมพอดีเป็นโควิดเลยไม่ได้อัพคลิปมา3อาทิตย์ อาทิตย์แรกเขียนสคริปต์เสร็จแล้ว แล้วอาทิตย์ต่อมาก็เป็นโควิดไม่มีแรงจะออกเสียง แล้วตอนนี้ก็หายแล้วงั้นก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อนๆเวลาเล่นเกมอาจจะเห็นไอคอนทางด้านขวาและสงสัยว่าตัวละครกูเป็นเหี้ยอะไรอีก ซึ่งในคลิปนี้ผมจะอธิบายเรื่องพวกนี้กัน สิ่งนี้เรียกว่า Moodle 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 หรือภาษาไทยเรียกว่าอารมณ์นั่นเอง ภาษาในเกมก็คือค่าสถานะหรือค่า debuff กับ buff นั่นแหละ โดยมันจะโชว์อยู่ด้านขวาของหน้าจอ ผู้เล่นสามารถชี้ไปที่ไอคอนได้ว่ามันคืออารมณ์อะไร โดยในเกมจะมีทั้งหมด 21 อย่าง เริ่มจากอย่างแรกเลย bleeding หรือเลือดออก เดี๋ยวนะเพ่เลือดออกมันจะเป็นอารมณ์ด้วยเหรอ มันคือสถานะในเกม มันเป็น debuff เลือดออกสามารถเกิดได้อย่างเช่น zombie กัด เหยียบกระจก หกล้ม โดนยิง วิ่งฝ่าพุ่มไม้แล้วไม้ไปเกี่ยว ต้นไม้บาดอะไรอย่างงี้ blah blah สารพัด หรืออะไรก็ตามที่ทำให้เราเจ็บตัว จะมีโอกาสให้เกิดเลือดออกได้ มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับแผลที่เกิดขึ้น วิธีแก้ก็ง่ายมาก ก็แค่หาอะไรมาพันแผลก็พอ หาผ้าพันแผลมา ไม่มีก็ฉีกเสื้อมาพันไว้ แล้วก็เราต้องเช็คกลับมาเรื่อยๆด้วยว่ามันแห้งหรือยัง โดยในตอนแรกๆ มันจะทำให้ผ้าพันแผลเราสกปรก ซึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนเรื่อยๆ เปลี่ยนจนกว่ามันจะหายไปเอง ถ้าไม่เปลี่ยนแล้วเรายังจะใช้ผ้าพันแผลที่สกปรกจะทำให้แผลนั้นหายช้ามาก ฉะนั้นเปลี่ยนทุกครั้งเวลามันสกปรก เราจะใช้ผ้าพันแผลที่ล้างแอลกอฮอล์แล้วก็ได้ แต่มันเหมาะสำหรับใช้เวลาที่แผลติดเชื้อเท่านั้น ติดเชื้อคือไม่ได้จากการกัด zombie คือแผลมันเน่าอะไรอย่างเงี้ย สามารถใช้ได้แต่มันไม่ค่อยคุ้ม เอาไปล้างแผลที่มันติดเชื้อจะดีกว่า ถึงแม้มันจะเพิ่มฮิวประสิทธิภาพได้ดีขึ้นเถอะ ต่อมา bored อ่านผิดแน่เลยกู หรือเบื่อ เกิดจากที่เรายืนเฉยๆ AFK นานเกินไป อ่านหนังสือ skill book ก็ทำให้เบื่อได้ ก็คือเราอยู่เฉยๆอะอยู่ในบ้านเฉยๆก็ทำให้เบื่อได้ กินอาหารขยะก็จะทำให้เบื่อเลย วิธีแก้คืออ่านหนังสือที่มันสนุกนิตยสารอะหนังสือการ์ตูนที่มันไม่ใช่ skill book อะหรือฟังเพลงฟังวิทยุหรือจะไปฟาดหน้า zombie เพื่อให้มันตื่นเต้นก็ได้ ไปข้างนอกก็ได้เหมือนกัน เหมือนจะบอกว่าให้ introvert หัดไปออกเข้าสังคมบ้าง ค่าความน่าเบื่อเนี่ยไม่ได้ส่งผลเสียอะไรกับผู้เล่นเลย แต่มันเป็นการสะท้อนในชีวิตจริงว่าการอยู่เฉยๆแม่งโคตรน่าเบื่อเลย กูควรหาอะไรทำสักอย่าง ถ้าเราปล่อยค่าความน่าเบื่อนานเกินไป จะทำให้เราสู่สถานะ unhappy หรือไม่มีความสุข ไอ้ค่าสถานะเนี่ยมันเริ่มเห็นผลแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น จะทำให้การกระทำทุกอย่างช้าลง action ดูช้าลงดูเบื่อโลกมากเลย แล้วก็ทำให้เข้าสู่โหมดซึมเศร้าได้ อารมณ์แบบคนอดละอายตายอยากไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้นอะวิธีแก้คือหาอะไรตื่นเต้นทำ เช่นฟาดหน้า zombie ก็ได้ Hyperthermia ถูกปะวะ ภาษาไทยไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี มันเป็นค่าสถานะบอกว่าตัวเราร่างกายเราดีกว่า รู้สึกร้อนหรือหนาวเกินไป ถ้าร่างกายเราร้อนหรือหนาวโคตรๆจะทำให้ตัวเราตีช้าลงมากๆ เดินก็ช้าวิ่งก็ช้า แล้วก็ทำให้เราเลือดลดค่อยๆลดด้วยนะ ถ้าเกิดอาการมันหนักอะแหวะเปียกแฉะ เกิดจากตากฝนนานเกินไป หรือออกกำลังกายจนเหงื่อท่วมตัว จนเหงื่อแตกอะไรแบบนี้ ก็สถานีแรกๆมันไม่ค่อยมีผลอะไรหรอก แต่ถ้ามากเกินไปจะทำให้เรามีโอกาสไม่สบาย อารมณ์แบบตากฝนนานแล้วคนไม่สบายอะอากาศเย็นเกินไป แก้ด้วยการไปอยู่ที่ร้อนๆหรือเอาผ้าเช็ดตัวก็ได้ แค่นั้นแหละ อย่าทำให้ตัวเปียกนานเพราะว่าจะให้เกิดสถานะไม่สบาย ชีวิตจริงอะตากฝนนานแล้วก็ไม่สบายอะ Has a cold หรือมีไข้เกิดจากที่ตัวเราทนหนาวหรือตัวเปียกนานเกินไปอย่างที่ข้างต้น พอเรามีไข้จะทำให้เราจาม จามเท่ากับว่าเราส่งเสียงล่อตี zombie ให้มาหาแก้ด้วยการเอาทิชชู่ยัดจมูกไว้ ซึ่งวิธีแก้นั้น แค่มันแก้ไม่ให้เราจามเสียงดัง ถ้าอยากให้หายเราก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอเหมือนในชีวิตจริงอ่ะ กินข้าวอิ่มพักผ่อนให้เพียงพอ อย่าให้ตัวเองไปเปียกหรือหนาวอีกรอบ นานแค่ไหนก็ไม่มีแน่ใจแต่เท่าที่ดูมาก็น่าจะ 2-3 วันในเกม ก็น่าจะหายแล้ว ต่อมาตาย ตายในแบบที่ไม่ได้ติดเชื้อจาก zombie ต่อมาเมา drunk ก็เกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป ดื่มเหล้าอ่ะ เมื่อเราเมามากๆแล้วจะทำให้ตัวเราเมื่อยล้าอย่างมาก แล้วก็ทำให้ตัวอุ่นด้วย และยังจะทำให้การกระทำของผู้เล่นดูสเปะสปะมั่วซั่ว เช่นขับรถเดินปีน ล้มชนตุ้มตาม ก็สถานะนี้เดี๋ยวก็หายไปเองเหมือนในชีวิตจริง ด้วยการนอน ซึ่งคนเมาเวลานอนเขานอนข้ามวันข้ามคืนเลย Endurance หรือก็คือค่าความเหนื่อย stamina นั่นแหละ ค่าสถานะจะขึ้นเป็นการบอกว่าเราเหนื่อยแล้วสามารถเหนื่อยจากการกระทำได้หลายๆอย่าง เช่นวิ่งกระโดดข้าม zombie ปีนหน้าต่าง ซึ่งมันก็ออกแรงอะ่ะ เมื่อเราเหนื่อยมากๆ จะทำให้เราตีเบาขึ้น วิ่งช้า วิ่งไม่ได้เลยด้วยซ้ำถ้าเกิดเหนื่อยมาก ปีนก็ไม่ไหว สามารถแก้ด้วยการพักผ่อน นั่งเฉยๆ หรือยืนอยู่เฉยๆ ก็ได้ เหมือนในชีวิตจริงอะ Heavy Load หรือน้ำหนักเกิน เกิดจากที่ผู้เล่นแบกของเยอะกว่าน้ำหนักของตัวเอง จะทำให้ผู้เล่นเดินช้าลงปีนข้ามช้า ตีก็ช้า อะไรก็ช้าหมด ซึ่งมันเหมือนกับอาการเหนื่อยเลย แต่แค่เราอันนี้เกิดจากเราแบกของเยอะเกินไป แล้วก็มีโอกาสทำให้เราหกล้มมากขึ้นด้วย โดยเฉพาะถ้าเกิดเราแบกของหนักๆแล้ว เราไปชน zombie เอาเนี่ย เราจะล้มเลย และเมื่อเราแบกเยอะจนมันขึ้นไอคอนแดงจ๋าเนี่ย จะมีอย่างหนึ่งแถมมาคือเลือดเราจะลดลงทีละนิดทีละนิดจนถึง 75% ซึ่งไม่ถึงตาย แต่ผมว่าคุณคงไม่ได้ให้เลือดลดแบบนั้นอยู่ตลอดเวลาหรอกนะ เพราะเกมนี้มันรีเลือดช้ามาก Wind chill ลมหนาว ก็สถานีไม่ได้ส่งผลอะไรเลย แค่เป็นการบอกว่า โอ้ ฉันรู้สึกลมหนาวจังเลยวันนี้ Hungry หิว มันคือความหิว ไม่ต้องพูดอะไรมาก เมื่อเราหิวมากๆ จะทำให้เราแบกของได้น้อยลง เลือดผู้เล่นเจ้าก็จะคืนช้าลงด้วย ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องกินข้าวให้อิ่มเวลาเราเกิดอาการป่วย แล้วทำไมต้องกินให้อิ่มสาเหตุที่ต้องอิ่มเพราะมันจะเลือดฟื้นเร็วขึ้น แล้วก็แบกของได้เยอะขึ้นโดยประมาณ 1-2 หน่วยเอง โดยอิ่มไอคอนจะต้องเป็นสีเขียว แค่นั้นแหละ Injure Injure บาดเจ็บ ไอคอนกระดูกหักจะโผล่มาต่อเมื่อผู้เล่นมีเลือดเหลือประมาณ 80% ซึ่งพอมันยิ่งแดงมากๆอาการยิ่งแย่ลง แบกของก็จะน้อยลงไปด้วย วิธีแก้กินข้าวพักผ่อนได้เพียงพอ แค่นั้นแหละ เพลงเจ็บ เจ็บปวด อาการเจ็บสามารถเกิดได้จากได้รับบาดแผลหรือจากการออกกำลังกายเหมือนกัน ถ้าเราออกกำลังกายหนักเกินไป สามารถไปดูคลิปออกกำลังกายเมื่อไม่นานนี้ได้ อธิบายอยู่ว่าทำไมการออกกำลังกายหนักๆถึงรู้สึกเจ็บได้ พอเรารู้สึกเจ็บจะทำให้การฟาด zombie ช้า วิ่งช้า ปีนช้า ทุกอย่างช้า ยิ่งเจ็บหนักกูยิ่งเหนื่อย ยิ่งช้าเข้าไปใหญ่ วิธีแก้พักผ่อน นั่งเฉยๆแล้วก็มองดูท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ปล่อยให้มันหายไปเอง ไออาการเพลนี่แก้โคตรยากเลยและนานด้วยนะ ถ้าเกิดใครออกกำลังกายหนักๆเนี่ยยิ่งแก้นาน panic ตื่นตระหนกหรือลนใช้คำว่าลนได้ไหมวะ อาการ panic ที่ผู้เล่นส่วนใหญ่จะเจอคือ เกิดจากที่เราไปเห็น zombie แบบทันที เห็นไกลๆไม่เป็นไรหรอก แต่เห็นแบบ jump scare ใส่หน้าอะไรเงี้ย หรือเห็น zombie เยอะๆก็เกิดอาการ panic ได้ด้วยเช่นกัน หรือจะเกิดจากฝันร้ายก็ได้ ในเกมมีฝันร้ายนะ บอกไว้ให้ พอเราเกิดอาการ panic เนี่ยจะทำให้ผู้เล่นว่า zombie ลำบาก คือสู้ zombie ยากขึ้น zombie ล้มยากขึ้น เหมือนไม่มีแรงเหมือนกูตกใจกลัวอะไรชิบหายขนาดนั้น หน้าผู้เล่นไม่ได้กลัวสักนิดเลย แต่ตัวกูที่ควบคุมอยู่เนี่ยมึงกลัวอะไรขนาดวะ แค่นั้นไม่พอ พอเกิด panic perspective ของเราจะแคบลงด้วย อาการ panic ไม่ได้เกิดจาก zombie เท่านั้น สามารถเกิดได้จากผู้เล่นเอาคนกลัวโลกแคบมาอะไรอย่างเงี้ย จะเกิดอาการ panic ได้ ถ้าไม่อยากเกิดอาการ panic เราก็ต้องเล่นเป็นอาชีพทหารผ่านศึก เพราะมันมี skill passive ตายด้านจะไม่เกิดอาการ panic เลย แต่ยังเกิดขึ้นได้นะ จากการฝันร้ายอะหรือถ้าไม่อยากเล่นเป็นทหารผ่านศึก สามารถแก้ด้วยการกิน beta blocker หรือดื่มเหล้า แล้วก็นอนก็ช่วยได้เหมือนกัน ถ้าเกิด panic ชิบหายก็นอนไม่ได้นะ sick ป่วย ป่วยกับมีไข้ไม่เหมือนกันนะ ป่วยอันนี้เกิดจากที่เรากินอาหารดิบปรุงไม่สุก หรือจุดอยู่ในจุดที่มีศพกองดองเยอะเกินไป โดน zombie กัดมั่งสูบบุหรี่แล้วเป็นมะเร็งปอด กินน้ำเสียก็ทำให้ป่วยได้ ป่วยสามารถป่วยจนถึงระดับถึงตายได้ แต่ก็ยังมีโอกาสรอดนิดนึง คือมันรักษาได้แน่นอนก็คือ อย่างที่บอกกินให้อิ่มและพักผ่อนให้เพียงพอแบบ นานๆเลย ถ้าไม่ดีขึ้นนั่นก็คือคุณติดเชื้อแล้วล่ะ เตรียมลาโรคได้เลย Stress เครียดกดดัน เกิดได้จากที่เราติดเชื้อ หรือโดนล้อมด้วย zombie ตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายหรือจะมาการที่เราเอาคนกลัวเลือดมาติดบุหรี่ก็ด้วย ถ้าไม่สูบบุหรี่แล้วเกิดการแบบโอ้ยกูก็จะขาดใจตายอะลงแดงอะวิธีแก้เหมือนกับวิธีแก้อาการเบื่อหาความบันเทิงใส่ตัว ค่าสถานะพวกนี้ไม่ส่งผลอะไรกับผู้เล่นเลย แต่ถ้ามันมากเกินไปจะเข้าสู่ unhappy อีกแล้ว thirst หิวน้ำกระหายน้ำเกิดจากที่เราไม่ได้กินน้ำเป็นระยะเวลาหนึ่งระยะแรกไม่ส่งผลอะไร แต่ถ้าระยะต่อมาจะส่งผลให้ร่างกายเราเกิดตัวร้อนขึ้น แบกของได้น้อยลง แล้วก็เลือดลดลงเรื่อยๆจนตาย วิธีแก้กินน้ำไง Tire เหนื่อย เกิดจากที่เราใช้แรงเยอะเกินไปเหมือนกับ endurance เลย หรือจะเกิดที่เราไม่ได้นอนเป็นระยะเวลาหนึ่งก็ได้ ก็สถานีส่งผลเสียต่อเรามากๆ คือจะทำให้เราการต่อสู้ของเราเวลาสู้กับ zombie เหมือนคนไม่มีแรงไปสู้ แล้วก็จะทำให้เรามุมมองแคบลงด้วย stamina ก็รีช้าอีกวิธีแก้นอนพักผ่อน สุดท้าย zombie ก็คือเราตายจากการติดเชื้อทำให้เป็น zombie zombify โอเคก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมทั้งหลายต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ยังติดตามผมถึงแม้ผมจะไม่ได้อัพคลิปบ่อยแล้วเนื่องจากผมมีสิ่งที่เรียกว่าฝึกงานอยู่ถ้าใครอยู่มหาลัยก็คงเข้าใจว่ามันคืออะไรหรือถ้าใครไม่เข้าใจก็มันคือผมมีธุระที่ต้องทำนั่นแหละ คนเรียนหนังสือต้องมีความรับผิดชอบสักหน่อยถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับตะไคร้หรือถ้ามีเศษเงินหลังตู้เย็นก็เอามาให้ผมได้นะครับบ๊ายบาย